อะไรครับ โอ้โห ขอบคุณครับ สตรอเบอรี่ ที่นี่นะคะ สตรอเบอรี่วังน้ำเขียว มาเก็บสตรอเบอรี่ได้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
ดึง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 ว้าวสวัสดีค่ะ
นี่ไร่สตรอเบอรี่ฟ้าใสนะคะ ที่วังน้ำเขียว
ตอนนี้ สิบเจ็ดองศาครับผม
ตอนนี้อากาศเท่าไหร่คะคุณพ่อ
สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดองศา
สิบเจ็ดองศานะคะ วันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกรานะคะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยคุณพ่อ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ยัง สิบเจ็ด องศาอยู่เลยนี่ บรรยากาศชิลๆ เราเข้าไปข้างในนะคะ ไปดูพี่มาริโอกับน้องโอมนะคะ เก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ พี่โอดูหน่อยสิครับ โอ้โห
ไม่มีกระต่ายไหม
นี่ดูป้าจิ๊บได้สตรอเบอรี่มาแล้ว
นี่ชุดชุดได้เห็นไหมชุดได้
ชุดได้เลยอ่ะ
เขียวกับแดงเลย
อืม
ไปถ่ายได้ถ่ายไกลๆอย่างงี้ ไหนพี่โอ้
อืม
เราจะคัดแต่ลูกแดงๆ
พี่โอเขาจะคัดแต่ลูกแดงๆนะคะ
เฮ้
ได้แล้ว
แล้วเอาก็เอาไปกลับ
นี่นี่
เราก็สามารถเอากลับบ้านได้นะครับ
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปชั่ง
อืม
แล้วเราก็เอาสตรอเบอรี่ตามที่เราเก็บได้
นี่โอ้โห
กลับ
ดูของพี่โอครับอืม
บ้าน
เยอะเลย
ไม่อะ
<laughs>
เอง
พี่โอกำลัง
<laughs> กระสุนเลย
มองหาสตรอเบอรี่ผลใหญ่ๆ
เฮ้ย
เออเออ
เบอร์มาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่หยิบด้วย หนูต้องหยิบ หยิบ หยิบลองผลไว้ เดี๋ยวผลมันร่วง
จับด้วยดิลูกจับลูก
น้องโอมจับลูกมัน อ่า
เออตัดห่างๆหน่อยตัดห่างๆหน่อยเออ
อ่าห่างอ่า อ่า
อะไรพี่
อ่า ใช่ เอาไปจะสุกพอดี
นี่ครับ ไม่เอาแต่เล็กๆอ่ะ
<laughs> น้องโอมได้ลูกกระป๊อกกระแป๊ก
เฮ้ย เฮ้ยจะมาแย่งกันสิเฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
แม่
โอ้สวยมากของพี่โอสวยมาก
เอานี่ไง อ่าตัดลูกตัด
เอา
เออ
สนุก สนุกปุ๊บ
เอานั่นน่ะอีกอันนึงได้
ต้องเสียเงินด้วยปั๊บ
อืม
นี่คุณนายแดงแป๊ดเลย
อันนั้นด้วยลูกเก็บใส่ตะกร้าน่ะแต่ลูกนะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะมันหล่นหนูนี่เก็บ
ไม่รู้อ่ะ
ได้เปล่า
ปึ๊บ
อืม
อ่ะพี่โอ้
อ้า
อืม
ลูกใหญ่เลยอ่ะเนี้ยทีเด็ด
ลูกใหญ่ที่เด็ดน่ะ
กินหรือเปล่าเนี่ย
พ่อตา แม่เหรอ
ครับโอเคใส่ตะกร้าเราค่ะ อืม เด็กๆนะคะกำลังสนุกกับการ ตัดสตรอเบอรี่
แอะซ้ำ เอ้ย อุ้ย สตรอเบอรี่เยอะเลย
โอ้ลูกใหญ่เลยครับลูกนั้นอือหือ
สตรอเบอรี่เยอะเลย แป๊บนึง
โอ้
เฮ้ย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  ปีด อันนี้ ไม่ได้ลูกเล็กไป
เล็กไปลูกอันนั้นอีกอันนึงอีกอันนึง
โอ้ย
อันไหนอันนั้นน่ะเออนั่นแหละ นี่นี่นี่อีกลูกนึง อีกลูกนึงเออลูกแดงๆอ่ะ
ไหนอะ เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วครับ อ่าเยี่ยม
นี่อะไรอ่ะ
อ่า
ถือตะกร้าไปด้วย
ครับ
นี่ นี่ ลูกเล็กไหม
อืมสนุกไหมครับลูกตัดอ่ะ
สนุกสนุก
อ่าโหลูกใหญ่ อือหืออืม อ่าไปพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชั่งกิโลกันดีกว่า
เยอะมาก
หืม
สตรอเบอรี่
ผลเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปชั่งกันนะคะไป
ถือไว้ เออถือไว้ถือดิ
เก็บอย่างเดียว สนุกเก็บ เก็บได้เยอะ
อืมน้องโอมเก็บได้เยอะนะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่
นี่อันเนี้ยแม่หนูบอกเลยนะลูกสุดที่สุดที่หนูเคยเก็บ
<laughs> เนี่ยเหรอ อืม
อืม
แทมแถมแท
โอ้
มช่างแล้วอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับลูก
ยอย่าเพิ่งจับดิ ร้อยสามสิบบาทครับโอ้เป็นราคาเลยอ่ะ
โอ้ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบอ้าว
เลขที่ออกคือ ร้อยยี่สิบของพี่โอ
เป็นสอง
โอเค
สองร้อยห้าสิบนะครับ
เอ๊ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห สตรอ
ไปที่ไหนต่อ
ไปลุงโดไปแล้วไปดิไปขึ้นรถลุงโดดิเดี๋ยววอไป
เบอรี่
ก็อยากไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยดูกับเราที่คุณเป็นสื่อสาร
ไปด้วย
โอมเป็นคนสื่อสารรถพ่อดิ
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันก่อนนะคะ
โอม
สำเร็จแล้วที่นี่เก็บสตรอเบอรี่